นี่มาเอาน้องแมวโรดมา ท่ามกลางธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ พามาเดินเล่น กินยงกินหญ้าอะไร นี่ลูกเฮขอบคุณพี่เขาก่อนแล้ว รถครับ รถเอ้ย เมียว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  ขอบคุณพี่เขาก่อนตึง <laughs> อะไรแตะเหรอ แตะจองเหรอ ว้าวเดี๋ยวก็ได้กินลูกกลับไป เรามีเวลากินกันประมาณ6 โมงกว่านะลูกนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคเลยไป เดี๋ยวเล่นลูกมา เมียวเมียว <laughs> ชอบครับ ชอบนั่งรถ ชอบ มาอะไรก็ไม่รู้ของเขา ชอบเล่นแมลงปอ แต่ไม่ให้เขาฆ่าแมลงปอนะครับ แค่ให้เขาไล่ตะปบเล่น ก็ไม่ได้ตะปบจริงๆหรอก <laughs> แค่ให้เขาได้วิ่งวิ่งตามแมลงปอ เพราะแมลงปอมันก็บินหนีเร็วอยู่ อ่ะไอ้สนุกไหมลูกเอ้ย เอ้ยไอ้ยาไอ้ยา โอ้รักเหรอรักเหรอลูกโอ้รักเหรอ